กลับมาติดตามช่วงระวังภัยกันนะคะ วันนี้ชาวบ้านวัดกระทิงได้นำดินขึ้นไปปิดบริเวณทางเข้า ที่จะขึ้นไปนมัสการเขาพระบาทพลวงนะคะ หลังจากไม่พอใจคณะสงฆ์ที่ไม่ทำตามข้อตกลงค่ะ ดูเหมือนว่าจะบานปลายเลยนะคะ คุณพัชพลคะ
ครับก็เป็นเรื่องของธุรกิจรถรับจ้าง
ครับ
นะฮะก็มีการอาจจะมีการสัมปทานกันสองวัดแต่ก็มีปัญหากันอยู่ตอนนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับก็เป็นเรียกว่าธุรกิจในชุมชนนะครับชาวบ้านกระทิงนะครับในจังหวัดจันทบุรีนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหากันแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งก็นำดินไปปิดถนนนะครับเพื่อที่จะประท้วงเรียกร้องที่คณะสงฆ์นั้นไม่ทำตามข้อตกลงครับ ชาวบ้านวัดกระทิงนะครับในตำบลพลวงอำเภอเขาคิชกูฏจันทบุรีนะครับได้นำดินมาปิดถนนทางขึ้นไปนมัสการรอยพระบาทพลวงนะครับเนื่องจากว่าไม่พอใจที่คณะสงฆ์ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงที่ให้ไว้และก็จากการตกลงกับทางจังหวัดจันทบุรีนะครับในเรื่องของคิวรถยนต์ระหว่างวัดกระทิงที่จะนำผู้แสวงบุญขึ้นไปนะครับแล้วก็เป็นชุด วี ไอ พี ด้วยนะครับขึ้นไปบนยอดเขาแบบทีเดียวถึงยอดเขาโดยมีการหยุดเปลี่ยนรถที่คิวกลางเขาแล้วก็ยุบคิวป่ามะขามมารวมกันกับเรื่องที่ทางวัดกระทิงนะครับเป็นผู้ซื้อสิ่งของและก็อุปกรณ์ทำอาหารนะครับตามที่คณะสงฆ์ได้สั่งให้ซื้อขึ้นไปบนยอดเขาแต่ทางคณะสงฆ์นะครับยังไม่ยอมจ่ายเงินที่ทางวัดกระทิงออกเงินซื้อของไปก่อนเหมือนกับเป็นการบิดพลิ้วข้อตกลงทั้งที่มีการพูดคุยต่อหน้าผู้ว่าราชการจังหวัดมาแล้วครับ
ถูกโกงมาสามปีนี่แล้วครับ หินสักก้อนทรายสักเม็ดคณะสงฆ์เคยเอาขึ้นไหมไม่เคยพวกเราไปทำสะพานหนึ่งสะพานสองชั้นแบกไม้ไปทำ
ปีนี้มีปัญหา
ใช่ปีนี้มามีปัญหาอีกบอกว่าให้เราทำให้เราทำแต่ผลสุดท้ายเปล่าเลย
ทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีนะครับพลตำรวจตรีจรัญจิตเจือกุลนะครับแล้วก็รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนายกล้านรงค์พงษ์เจริญก็เดินทางมาพูดคุยนะครับปรากฏว่า สาเหตุนั้นเกิดจากชาวบ้านวัดกระทิงนะครับอ้างว่าคณะสงฆ์ไม่ปฏิบัติตามที่ได้มีตกมีข้อตกลงกับทางจังหวัดไว้นะครับที่ให้วัดกระทิงเป็นผู้จัดซื้อของทั้งหมดในการขึ้นไปบนเขาและก็เปิดโอกาสให้ทางวัดกระทิงเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดงานนมัสการเขาพระบาทพลวงจึงเสนอให้ทั้งสามฝ่ายประกอบด้วยวัดกระทิงคณะสงฆ์และวัดพลวงนะครับส่งตัวแทนเข้ามาพูดคุยกันเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกันโดยการปิดถนนนะครับก็ยังคงดำเนินการต่อไปผู้ชุมนุมนะครับได้เตรียมเสบียงอาหารมากองไว้บนถนนโดยประกาศว่าจะอยู่บนถนนเส้นนี้เป็นเวลาเจ็ดวันพร้อมกับขอให้ปิดเขาพระบาทพวงครับ ขณะที่ความคืบหน้าทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับนายนุกูลจิตวิชกุลนะครับบอกว่าทางอุทยานนะครับไม่สามารถเอาผิดกรณีคณะศิษยานุศิษย์วัดกระทิงเทดินปิดถนนได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีการเตรียมการนะครับเพื่อที่จะรองรับนะครับผู้ที่จะขึ้นไปนมัสการรอยพระบาทพวงนะครับ
รถก็ขึ้นไม่ได้
มาเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์กับเรื่องอุบัติเหตุกันบ้างนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับปรากฏว่าคนร้ายนะครับทุบกระจกรถนะครับภายในสิบนาที สี่คันนะครับแล้วก็ฉกทรัพย์สินไปหลายรายการครับ นี่แหละครับเรียกว่าเป็นมืออาชีพเลยนะครับเหตุการณ์คนร้ายทุบกระจกรถยนต์ที่บริเวณปากซอยศรีด่านหกนะครับถนนศรีนครินทร์สำโรงเหนือเมืองสมุทรปราการนะครับ จนรถยนต์เนี่ยได้รับความเสียหายนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สำโรงเหนือก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็พบรถยนต์ที่คนร้ายทุบกระจกด้านข้างนะครับเสียหายทั้งหมดสี่คันด้วยกันนะครับ ก็เป็น วีออส สองคันนะฮะคัมรี่หนึ่งคัน แล้วก็อีกหนึ่งคันนะฮะก็เป็นรถยนต์เหมือนกันนะครับจากนั้นก็ ฉกเอาทรัพย์สินข้างในไปนะครับมีทั้งโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็ทรัพย์สินที่มีค่าหลายรายการเลยนะครับ เหตุการณ์นี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น แม่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจนะครับและเมื่อจากการตรวจสอบแล้วปรากฏว่าคนร้ายนั้นใช้เวลาเพียงสิบนาทีเท่านั้นเองนะครับทุบกระจกรถยนต์สี่คันเรื่องนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผู้ที่จอดรถในที่เปลี่ยวหรือว่าในที่ไม่มีคนพลุกพล่านนะครับอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับ ไปกันที่สุราษฎร์ธานีนะครับลงไปที่เกาะพะงันครับปรากฏว่าจากเหตุการณ์มีคนร้ายนะครับเข้าไปขโมยเงิน ที่ตู้บริจาคนะครับแล้วตำรวจนั้นไม่สามารถติดตามตัวได้ทั้งที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับวันนี้นะครับ ทางชาวบ้านเขานำรูปคนร้ายมาแชร์กันในโซเชียลเพื่อช่วยติดตามคนร้ายอีกทางหนึ่งครับ นี่นะครับภาพเห็นจะๆเลยนะครับนั่งสบายเลยนะครับแล้วก็ล้วงตังค์ครับล้วง ไปหยิบเงินในตู้บริจาคนะครับ ภาพชัดๆอย่างนี้นะครับวันนี้ชาวบ้านที่วัดอัมพวันหมู่สี่เกาะพะงันนะครับสุราษฎร์ธานีบอกว่าทำไมตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับก็จึงเอาภาพนี้นะมาแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็หวังว่าผู้ใดพบเห็นนะครับจะช่วยแจ้งเบาะแสตำรวจอีกทางหนึ่งนะครับ ไปกันที่พัทยานะครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมามีการแชร์ภาพกองทัพหนูอาละวาดนะครับทำให้นักท่องเที่ยวและก็พ่อค้าแม่ค้าแม่ค้านะครับไม่กล้าที่จะลงไปพื้นที่แหลมบาลีฮายนะครับวันนี้นะครับเขาจะมีมาตรการตรวจสอบและแก้ไขอย่างไรไปติดตามประเด็นนี้กับคุณปรีชา เพาะพูลครับ
ครับขอบคุณครับคุณพัสพลครับตอนนี้ผมอยู่ที่แหลมบาลีฮายเมืองพัทยาครับต้องบอกว่าตอนนี้ถือว่าเป็นวิกฤตอย่างมากนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แหลมบาลีฮายแห่งนี้นะครับเนื่องจากว่ามีกองทัพหนูนะครับเป็นจำนวนมากนะครับโผล่ขึ้นมาบริเวณแหลมบาลีฮายแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับประธานชุมชนเมืองพัทยาครับว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไรครับ ครับท่านประธานครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สาเหตุของหนูจำนวนมากเยอะขนาดไหน
ก็เยอะขนาดไหนก็วันหนึ่งก็เยอะนะคะ วิ่งผ่านเยอะ
เกิดจากอะไรครับพี่
ถ้าเกิดจากอะไรก็คือปัญหาก็ขยะค่ะเศษอาหารที่นักท่องเที่ยวทานแล้วก็ทิ้ง แล้วก็ร้านค้าที่เขาแบบทำให้สกปรกอะค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ได้รับผลกระทบอะไรไหม
ก็ผลกระทบก็มีนักท่องเที่ยวที่แบบพอบางคนเขาก็กลัวนะคะ มันก็ดูไม่สะอาด ก็มีผลกระทบเยอะ
ส่วนใหญ่ออกมาตรงไหนฮะพี่
ตามโพรงอะค่ะ หนูก็กลางวันเขาจะอยู่ตามโพรงนะคะ กลางคืนเขาก็จะออกมาหาอาหารทาน แบบบางทีนักท่องเที่ยวเขาทานแล้วเขาก็ทิ้งไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็พ่อค้าแม่ค้าเราได้รับผลกระทบ
ก็ ก็การได้ผลกระทบเยอะ <laughs> เพราะว่าเศษอาหารมันหล่นไปทั่ว
ครับนี่คือผลกระทบของชาวบ้านในพื้นที่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการแก้ไขปัญหานะครับเราจะพูดคุยกับรองนายกเมืองพัทยาครับสวัสดีครับรองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรามีวิธีการแก้ไขยังไงครับเพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างหวั่นวิตกครับกับเรื่องหนู
ท่านนายกอิทธิพงษ์ ชุนปลื้มเนี่ยก็ไม่ได้เพิกเฉยนะครับก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะครับมาดูสาเหตุทั้งหมดเลยนะครับก็สาเหตุก็อย่างที่บอกอ่ะมีตั้งแต่นักท่องเที่ยวใช่ไหมครับมานั่งชายหาดเราเนี่ยแล้วก็ทิ้งเศษอาหารมั่งอะไรมั่งใช่ไหมแล้วก็รถบริเวณเนี้ยธรรมดาตรงนี้จะเป็นที่รถรถเข็นเนี่ยขายของเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ส่วนที่ทำให้เกิดหนูแล้วก็การกำจัดเนี่ยท่านนายกก็สั่งการให้สำนักการสาธารณสุขเนี่ย ให้เอายาเบื่อมาแหละยาเบื่อมาแต่เป็นยาที่ปลอดภัยนะยาปลอดภัยสำหรับสัตว์อื่นนะนกหนูนกเนี่ยไม่เป็นอันตรายสัตว์อื่นไม่เป็นอะไรเป็นอันตรายเฉพาะหนูที่ท่านนายกสั่งการไปแล้วเจ้าหน้าที่ของสำนักการสาธารณสุขเนี่ยมาดูแลแล้วนะครับแล้วก็มาฉีดยาฆ่าเชื้อโรคต่างๆพวกนี้นะครับตามตอกตอกซอไอ้ซอกหินเนี่ยที่เมื่อกี้ประธานชนบอกอะนะครับที่เป็นแหล่งที่จะอยู่ของเขาอะนะแล้วเขาออกมาตายเนี่ยแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อโรคไปเรียบร้อยแล้วก็ทีทหมดแล้วนะครับเรื่องความสะอาดนะ ที่เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยคนเนี่ยเป็นหมื่นๆคนที่จะเดินเดินลงมาท่องเที่ยวเนี่ยที่จะไปกินอาหารอะไรต่างๆเนี่ยพอเย็นมาเนี่ยคนจะเยอะเพราะนั้นเราก็เลยถือโอกาสจัดระเบียบเลยไม่ให้พ่อค้าพ่อค้าเนี่ยขายของในบริเวณ ท่าเทียบเรือรวมทั้งบริเวณที่ที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์หนูด้วยตรงนี้ด้วยที่เรายืนอยู่เนี่ย
ครับผมครับขอบคุณครับท่านรองครับ
ก็เลยถือถือโอกาสเนี่ยจัดระเบียบหมดเลยเพื่อเพื่อตัดตัดตอดตอนทั้งหมดนะครับตรงนี้ครับผม
ครับผมครับ ครับผมครับขอบคุณครับท่านรองครับ
โอเคครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่านักท่องเที่ยวแล้วก็พ่อค้าแม่ค้านะครับก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับไม่เช่นนั้นนะครับ กองทัพหนูมหาศาลนะครับอาจจะโผล่ขึ้นมาในแหลมบาลีฮายก็ได้ครับ
ขอบคุณครับคุณปรีชาครับมาที่คลิปเตือนภัยคลิปนี้นะครับสำหรับผู้ที่ชอบตั้งวงดื่มสุรานะครับปรากฏว่าคลิปนี้เป็นหนุ่มชาวรัสเซียนะครับเขาดื่มวอดก้าแล้วเกิดอะไรขึ้นไปชมครับ
Я оставлю, и лопнет она. Рюмка. Давай, Закария, за нашего друга.
Ну давай. А вы все подожгли, нет?
Смотри.
Снимаешь ты?
Же говорится, я оставлю.
อ่านี่แหละครับ คลิปนี้นะครับก็ถูกอัปโหลดผ่านเว็บไซต์ LiveLeak นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับแล้วก็ผู้ที่เข้าไปชมนี้ ปรากฏว่า
А вы все подожгли, нет?
ก็มีแสดงความเห็นต่างๆนานาบอกว่าแหมกลุ่มนี้งี่เง่ามากนะฮะแหมไปนั่งดื่มแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับซึ่งการดื่มแอลกอฮอล์
Смотри.
นี้ก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับแต่เคราะห์ดีนะครับไม่เป็นอะไรมากนะครับเพื่อนๆนั้นช่วยกันดับไฟได้นะครับ
Же говорится, я оставлю.
ไปที่คลิปปิดท้ายคลิปนี้นะครับไปดูความเร็วของรถ ลัมโบกินี่นะครับปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาใช้ความเร็วถึงขนาดนี้ครับไปชมครับ นี่นะครับเหตุเกิดขึ้นที่ประเทศฮังการีนะครับความเร็วนะครับตอนนี้ไล่จากสองร้อยไปนะครับดูในวงกลมนะครับ ขึ้นไปที่สามร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะครับ ใช้ความเร็วมากเลยนะครับ เห็นภาพแล้วคงไม่ต้องบอกนะครับว่าคนในรถเป็นอย่างไรนะครับปรากฏว่าคนที่ถ่ายเนี่ย แค่บาดเจ็บเท่านั้นนะครับและคนขับรถเนี่ยรอดนะครับไม่เป็นอะไรภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยายนปีที่ผ่านมานะครับดูสภาพซากรถนะครับ สามร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อืม ครับ ขับไปถึงขนาดนี้ไม่รู้ว่าขับไปได้อย่างไรนะครับ สามร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ครับ
อืม
ดูจากสภาพรถแล้วคนขับไม่น่าจะรอดนะ
ครับ
แต่ยังเคราะห์ดียังรอดอยู่
ค่ะหวาดเสียวมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับคุณภาสพลครับ
ขอบคุณค่ะ